ผลการดำเนินงานโครงการสุขภาพดีสปห้วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ โครงการสุขภาพดีสป ได้ดำเนินการตรวจสุขภาพให้กับกำลังพลกลุ่มเสี่ยงที่มีความสมัครใจเข้ารับการตรวจในโครงการต่างๆ และมีคุณสมบัติตามที่กำหนดจำนวน ห้า โครงการได้แก่ โครงการที่ หนึ่ง อนุรักษ์กำลังพลจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบประกอบด้วย การตรวจเลือดหาค่าทางโลหิตวิทยาและเคมีคลินิก ได้แก่ การตรวจหาค่าเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด การทำงานของตับ ไต น้ำตาลในเลือด ไขมันในเลือด เอ็กซเรย์ปอด ตรวจปัสสาวะ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หาค่าอายุหลอดเลือดเทียบกับอายุจริง และตรวจสมรรถภาพหัวใจโดยการวิ่งสายพาน โครงการที่สอง การตรวจอวัยวะภายในช่องท้องด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง อัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนและส่วนล่าง โครงการที่สาม การตรวจเต้านมด้วยรังสีและคลื่นเสียงความถี่สูง หรือแมมโมแกรม โครงการที่สี่ การตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบเจาะลึกถึง ดี เอ็น เอ ของไวรัส เอช พี วี แต่โครงการนี้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ขอยกเลิก เนื่องจากมีข้อขัดข้องด้านงบประมาณ โครงการที่ห้า การตรวจตาและถ่ายภาพจอประสาทตา มีผู้บังคับบัญชาระดับสูง และกำลังพลเข้ารับการตรวจ นับถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน รายละเอียดตามภาพฉายค่ะ สรุปผลการตรวจดังนี้ การตรวจสมรรถภาพหัวใจ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน พบความผิดปกติที่แพทย์ให้ฉีดสี เพื่อตรวจหัวใจโดยละเอียด ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสาม และพบว่าผู้เข้ารับการตรวจมีภาวะไขมันในเลือดสูง ร้อยละ แปดสิบหกจุดศูนย์สาม ความดันโลหิตสูง ร้อยละ สี่สิบจุดสองสอง เบาหวานร้อยละ สิบแปดจุดเก้าเก้า หัวใจเต้นผิดจังหวะร้อยละ สามจุดเก้าหนึ่ง ไตเรื้อรังร้อยละ สองจุดแปด ปกติร้อยละ สิบสองจุดแปดห้า ผลการตรวจอวัยวะภายในช่องท้องด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน พบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีร้อยละ สิบจุดหนึ่งสาม ไขมันพอกตับร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ต่อมลูกหมากโตในเพศชายร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ก้อนเนื้อในมดลูกในเพศหญิงร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปดเก้า ก้อนเนื้อในตับร้อยละ สามจุดห้าสอง นิ่วในไตร้อยละ ห้าจุดเจ็ดสาม ถุงน้ำในตับร้อยละ สิบสองจุดสาม ถุงน้ำในไตร้อยละ สิบแปดจุดห้า ถุงน้ำในรังไข่ร้อยละ หนึ่งจุดสามสอง ผลการตรวจเต้านมหรือแมมโมแกรม หนึ่งร้อยสิบสี่ คน การรายงานผลเป็นระบบทางเอ็กซเรย์ ซึ่งบอกว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากหรือน้อย เรียกว่าไบแลต สรุปผลการตรวจได้ดังนี้ ไบแลตหนึ่ง คือตรวจไม่พบความผิดปกติใดๆ ร้อยละ เจ็ดจุดแปดเก้า ไบแลตสอง พบความผิดปกติตามธรรมชาติที่ไม่ใช่มะเร็ง ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ไบแลตสาม พบความผิดปกติที่มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมน้อยกว่าร้อยละสอง แพทย์ให้ตรวจซ้ำใน หก เดือน ร้อยละ สามสิบห้ ห้าจุดศูนย์เก้า ไบแรดสี่ พบความผิดปกติที่ไม่น่าจะใช่มะเร็ง แต่มีโอกาสเป็นมะเร็งได้ ร้อยละ สามถึงเก้าสิบสี่ แพทย์ให้เจาะชิ้นเนื้อตรวจซ้ำ ร้อยละ ห้าจุดสองหก ผลการตรวจตาและถ่ายภาพจอประสาทตาจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน พบต้อหินร้อยละ สองจุดห้าเก้า ต้อกระจกร้อยละ สี่สิบหกจุดหนึ่งสาม ต้อลมร้อยละ สี่จุดแปด ต้อเนื้อร้อยละ หนึ่งจุดสี่แปด วุ้นตาเสื่อมร้อยละ สี่จุดสองหก ขั้วประสาทตาโตร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า ตาแห้งร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่สี่ สายตายาวตามอายุร้อยละ เก้าจุดเก้าหก ไขมันอุดตันโคนขนตาร้อยละ แปดจุดสี่เก้า สายตาเอียงร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า ปกติร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ผู้เข้ารับการตรวจทุกคนจะได้รับคำแนะนำการปฏิบัติตัวจากแพทย์ หากพบความผิดปกติและยินดีรับการรักษาต่อกับทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ จะได้รับการนัดหมายเพื่อตรวจรักษาต่อไป หากประสงค์จะรับการตรวจรักษาต่อที่โรงพยาบาลอื่น สามารถขอผลการตรวจเพื่อนำไปรักษาต่อได้ นอกจากนี้โครงการสุขภาพดีสปได้จัดการบรรยายให้ความรู้กับกำลังพลณที่ตั้ง คือสปศรีสมานและศาลาว่าการกลาโหม โดยในปีนี้ได้จัดการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อโรคตาในผู้สูงอายุ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นายแพทย์ปันธนารัตน์กสิวัฒน์รวม สอง วัน ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ณ ห้องศรีสมาน สี่ สปศรีสมาน โดยมีพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตนันท์ รองปลัดกระทรวงกลาโหมหนึ่ง เป็นประธานในพิธี มีผู้เข้ารับฟังการบรรยาย หนึ่งร้อยสี่สิบ คน และรับการตรวจสายตาก่อนการบรรยาย ห้าสิบสอง คน และในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ณ ห้องพินิจประชานาศาลาว่าการกลาโหม โดยมีพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะ รองปลัดกระทรวงกลาโหมสอง เป็นประธานในพิธี มีผู้เข้ารับฟังการบรรยาย หนึ่งร้อยสี่สิบ คน และรับการตรวจสายตาก่อนการบรรยาย เจ็ดสิบแปด คน รวมผู้รับฟังการบรรยาย สอง วัน สองร้อยแปดสิบ คน และรับการตรวจตาก่อนการบรรยาย หนึ่งร้อยสามสิบ คน ในจำนวนนี้พบผู้มีความผิดปกติรวม สิบ คน ได้นัดหมายเข้ารับการตรวจรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้ว ข้อขัดข้อง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขอยกเลิกการตรวจโครงการที่สี่ การตรวจหามะเร็งปากมดลูกแบบเจาะลึกถึง ดี เอ็น เอ ของไวรัส เอช พี วี เนื่องจากข้อขัดข้องด้านงบประมาณที่ได้รับจากสปสช เดิมกำหนดการตรวจไว้ในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ ห้องหลักหมื่นสอง ศาลาว่าการกลาโหม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ ห้องศรีสมาน สี่ สปศรีสมาน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รวม สองร้อยสี่สิบ คน มีผู้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไว้ล่วงหน้าแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ดิฉันขอจบการรายงานผลการดำเนินงานโครงการสุขภาพดี สป ห้วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณค่ะ